สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมบิว วันนี้จะมาเล่นเกมเอ่อ Roblox ใน map Plants vs Brainrots นะครับผมซึ่งเกมมันอัปเดตนะครับ ก็คือมีเกาะตรงกลางตรงนู้นนะครับ ที่เป็นกิจใหม่นะ ที่ผมคิดว่าน่าจะง่ายนะครับโอ้โหเลือดห้าแสนไหวปะเนี่ย ไม่รู้ไหวหรือเปล่าอืมมีปืนยิงนี่อยู่สบาย โอ้โหเว้ยตัว สองหมื่นครับ สองหมื่น ต่อวินาทีนะ ก็คือกิจใหม่รอบนี้นะครับ บอกก่อนนะ เออ อัปเดตรอบนี้นะ พืชมาใหม่เยอะมากนะครับ แล้วก็ Brainrot เข้ามาใหม่อีกประมาณนึง ไม่เยอะมากนะ และผมเล่นนอกรอบนะครับ rebirth ถึงขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือมันใช้ตัวใช้ตัวพิซซ่านะครับ แล้วก็เจ้าลอสตัวนี้นะ ตัวใหม่เนี่ยเซโคริโตสนะครับ นี่นะ ตัวนี้นะ ในการ rebirth ขั้นสุดท้ายนะครับ กิจกรรมใหม่นี่ผมเดี๋ยวพาไปดูก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับผมไป let's go ก็คือถ้ามาตรงประตูเนี่ย คือเราจะเสียหนึ่งล้าน เงินหนึ่งล้านตรงนี้นะครับ อืม กิจกรรมนี้นะครับค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ก็คือนี่ครับเราแค่ดูตัวตรงนี้นะและและนี่คือของรางวัลที่เราจะได้นะครับ น่าจะน่าจะของรางวัลนะ อันนี้ถ้าดูถ้าแบบผมจำไม่ผิดนะ ก็คือตัวตรงนี้นะครับ โอเคมาเดี๋ยวเอาสักเดี๋ยวเราเล่นสักรอบหนึ่งแล้วกันเนาะเพื่อมาเล่นให้คุณผู้ชมดูนะครับผม ตัวที่เราจะเอาคือ อาเลซิโอ อาเลซิโอ โอเค อาเลซิโอเนี่ยเราก็มายืนรอตัวที่เราต้องการนะครับ อาเลซิโอ นี่นี่นี่มาละนี่ อาเลซิโอ ระดับ epic เรียบร้อยได้แล้วครับ อาเรซิโอ อืมนี่นะ ตัวแรกที่เราต้องการนะครับผม แล้วก็มาที่กิจกรรมนี้เลยครับ แล้วก็ใส่ไปเลยนะนี่ครับคือเราจะได้เงินแล้วก็ได้สิ่งที่เราต้องสิ่งที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ แค่นี้นะกิจกรรมมีแค่นี้นะครับ แต่กิจกรรมนี้นะครับมีของที่ค่อนข้างที่จะ โอ พี หลายอย่างนะครับ แนะนำให้ทำเก็บไว้นะครับ ต่อไปครับออก้าโอเคออก้าระดับอะไรวะเมื่อกี้ดูอยู่เฮ้ยออก้าโอเคอือฮึตัวใหม่นะน่ารักมากนะดูดิผู้ชมผมชอบนะตัวใหม่เนี่ยมันน่ารักมากเลยไอ้นี่ก็ใช้บอมบาดีโคโลดิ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 โลอะไรเนี่ยเก็บไว้ก่อนเผื่อมันต้องใช้นะ มันใช้แน่ๆแล้วผมเล่นไปแล้วรอบนึงผมจำได้ต่อไป Legendary อ่ะชิมทำเก็บเก็บไว้หน่อย ต่อไป Epic Big Legend อ่ะเออออก้าไม่มาเลยแฮะคาปูชิโน่คาปูชิโน่ก็ใช้ไอ้นี่ก็ใช้ คือเราหาทุกอย่างนะยกเว้นออก้ากิจกรรมมีแค่นี้จริงๆนะครับ คือเราเจอสิ่งที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เอามาใส่กรงนะครับ แล้วก็ได้ของรางวัลแค่นี้นะครับ ไม่ยากแต่อยู่ที่ว่ามันจะมาเมื่อไหร่แค่นั้นเองถ้ามันนานเกินก็ไม่เอาแล้วกันเนาะเพราะผมเล่นจบแล้วมันก็แค่นี้นะกิจกรรมโอ้ตัวใหม่กอลลี่มาแทนโอดินดินดุนนะคือถ้าเล่นครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะเราก็จะได้เอ่อพืชหนึ่งตัวแล้วก็ brainrot ให้เงินหนึ่งอัน แล้วก็อันนี้ครับเก่งมากนะ potion อันนี้นะเป็น potion ที่ค่อนข้างที่จะโหดมากนะครับก็เอาจริงนะว่าทีมผมเนี่ยมันก็ full แล้วเอาจริงสู้ได้หมดแล้วเอาจริงนะอืมดูดิพืชก็โอเคแล้วเงินก็สองล้าน สองล้านสามแสนต่อวินาทีก็ก็เยอะนะเอาจริงใช้ได้เลยนะครับมันจะมาไหมเนี่ยเออไอ้นี่ก็ใช้ไอ้นกตัวนี้ก็ใช้ไม่มาแฮะช่างมันเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหมันจะมาพี่บ่าวจะมาแล้วพี่บ่าวระดับเลยนะ epic หรือ mythic นะจำได้แล้วเมื่อกี้ได้เนี่ยออก้าน่ะมาใส่ออก้ากันเลยครับผม อืม ต่อไปไอ้ตัวนี้นะ เอามายังวะเออยังแฮะ โอเคแบนดิโตโอเคแบนดิโตแบนดิโตกิจกรรมอ่ะมันดูมีแค่นี้นะครับ แต่ของข้างในอ่ะมันค่อนข้างที่จะเก่งจริงๆนะ โอเค มาละเบนิโตโอเคเบนิโต อืม ต่อไปทริปปี้ทรอปปี้อืมฮึโอ้ยกอลลี่ลักกี้โอเคนะ ผมชอบนะ มันเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็คือไอ้ไข่ที่มาเมื่อกี้ มันจะมีแบบติด diamond บ้างนะครับ อย่างอื่นอะที่เนี่ย rainbow เห็นปะคือมันมีตอนนั้นที่ก่อนที่จะอัปเดตเนี่ย คือมันไม่มีแบบนี้นะครับ และนี่มาละ โอเค เรียบร้อย ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ผมไม่รู้ทำไมมันรอบนี้ผมได้แต่เงิน อุ้ยรอบนี้ได้ของดี บอมบาดิโลโคโลดิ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 โลรอบนี้ได้น้ำยานะครับ แล้วก็กุญแจมือ แล้วก็พืชนะครับ ระดับ rare นะบรือบรือปตปิม นี่ครับ ได้เราจะได้เอ่อ brainrot มาด้วยนะครับ ระดับ epic นะ แต่เงินไม่ค่อยดี ผมว่าส่วนตัวผมว่าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ต่อไปบรือบรือนะ ไอตอนที่เราไม่ต้องการนะ มันจะชอบมานะครับ เป็นอย่างนี้ตลอด หรือเราต้องใช้น้ำยาโชว์สักอันนึงน้ำยา potion potion นี่นี่นี่ riot potion นะ ถ้ากดใช้นะครับ นี่ครับ น้ำยานี้นะครับ มันช่วยทำอะไรวะ ลืม เออ มันช่วยทำอะไรวะ อ่านไม่ได้อะผมลืมละแต่ทำไมตอนนั้นผมกดกินแล้วมันแม่งโคตรเก่งเลยนะ คือสัตว์เลี้ยงออกมาเป็น เออ นี่นี่นี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ คือสัตว์เลี้ยงจะออกมาแบบนี้เลยนะ แล้วลืมลืมมาละ โอเค มันจะเก่งตอนแบบช่วงแบบนี้นะ แบบแบบนี้เลยนะเห็นไหมคือถ้ามีเขาเรียกอะไรนะแอดมินเดบิวต์อะแล้วเพิ่มให้แล้วให้โชคอะคุณกินน้ำยานี้ไปนะแบบโอ้โหมันจะเดินแบบนี้เลยนะ ต่อแถวกันแบบเนี้ย น้ำยานี้คือของฟาร์มดีเยี่ยมเลย บรือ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 แล้วบรือบรืออยู่ไหนเนี่ยบรือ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 ปตะปิมอืม ต่อไปบาเลล่าคาปูชิน่าโอเคมีพอดี แล้วก็บานาน่าบานาน่าไม่มีครับ นี่นี่มาแล้วมาแล้ว legendary นะ โอเค เดินต่อแถวกันแบบจ้าละวันเลยอ่ะเอานี่นี่อยู่นี่ โอเค นี่มีมีการได้แบบนี้ด้วยนะ ตัวละครระดับ mythic อะไรอย่างงี้ด้วยนะ เออ ตัวนี้ผมทำยังวะ เบิร์นอ่ะ โอเค มีอยู่ โอ้ ตัวนี้มีจำได้ นี่นี่นี่เฮ้ย บอสเกิดครับ บอสอะไรเอ่ยอ๋อบอสตัวนี้เลือดสามแสนเลือดเขาสามแสนเลยนะ you know น้ำยานี้ตั้งสิบนาทีนะ โคตรโหด ง่ายไหมสบาย เงินหมื่นสี่ต่อวินาที แจ่มจัดเฮ้ยออก้า โอเค เมื่อกี้เห็นออก้าเดินอยู่ ออก้าเอาอยู่นี่ โอเค ใส่ไป หมูเอาหมูมี โอเค บอมบานินี่ โอเค ไอตัวนี้เก็บไว้เก็บไว้มั่งปะวะเนี่ย เอ้ย มีมีบอมบาดิโลโคโลโคโลดิโลอ๋อมีมีมีนี่ไง อืมโอ้ย อะไรเนี่ย ไม่ใช่ละ <laughs> อิเลฟาสเลเตรโอ้ยมีมีมีทรอปปี้ทริปปี้ทรอปปี้อ่ะฮะ เดี๋ยว ไม่ใช่ดิ นี่นี่นี่ทรอปทริปปี้ทรอปปี้อืมฟริโก้ฟริโก้มี โอ้โห บอม ใช้น้ำยานี้คือ มีแทบทุกอย่างแก๊งสเตอร์มี แก๊งสเตอร์อ๋อนี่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 โอเค มาดิน มาดิงดิงดุ้งนี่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 อ่ะ และตัวสุดท้ายนะครับที่เขาจะเอานะก็คือเจ้าพิซซ่าระดับ secret นะครับคืออันเนี้ยหายากหน่อยนะครับแต่ถ้าหาไม่ได้ก็ skip ได้นะแต่ผมมีอยู่นะพิซซ่าเนี่ยนี่ผมมีอยู่สามตัวขนาดผมเล่น เอ เอฟ เค ทั้งวันทั้งคืนยังมีประมาณนี้เลยโอเคเราจะได้มาหลายอย่างอยู่นะครับเอาเฮ้ยหลุดมือไปไหนละเอานี่มา เรียบร้อยครับเราก็จะได้เมล็ด seed เอ่อที่เป็น ของต้นใหม่อันนี้นะอืม restart ก็ห้าสิบล้านนะครับดีสุดในนี้เอ่อเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะมันมีอะไรบ้างนะในอันนี้นะครับสำหรับของที่สามารถอยู่ในเกี่ยวพวกอุปกรณ์เกียร์นะครับมีอยู่สี่อย่างนะก็คือปืนช็อตไฟฟ้านะครับมันจะช็อตศัตรูให้อยู่นิ่งแล้วก็ติดไฟฟ้านะครับอันนี้คือล็อกนะครับล็อกอันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งนะเนี่ยครับถ้าล็อกแล้วมันจะติดอย่างนี้เลยนะมันจะอยู่นิ่งแบบนี้เลยนะครับมันเหมือน frozen นั่นแหละไม่แตกต่างกันมากนะครับอืมอีกอันนึงก็คือเอ่อน้ำยานะครับเอาอีกอันนึงคือนี่ครับถังน้ำแบบระดับพรีเมียมนะครับอันนี้ผมไม่เคยใช้นะครับน่าจะแบบเออรดน้ำที่เดียวโตหรือเปล่าแต่ให้คุณผู้ชมไปลองแล้วกันเนาะประมาณนี้กิจกรรมนี้ผมแนะนำอย่างเดียวเลยนะก็คือเจ้าน้ำยาสีแดงไอ้ potion อยู่ไหนวะอืม potion นี่นี่ riot riot potion นะครับอันนี้นะแนะนำนะหามาเยอะๆนะครับกิจกรรมมันอยู่ประมาณเออเจ็ดวันนะครับโดยเฉลี่ยคือเจ็ดวันนะเดี๋ยวผมจบคลิปนี้เดี๋ยวผมก็เล่นยาวๆนะอันนี้เพราะมันไม่ได้ยากนะครับแนะนำนะให้เก็บอันนี้เยอะๆนะครับเนี่ย Riot Potion เนี่ยคือมันจะเป็นต่อแถวแบบอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็รอตอน Admin Debut ให้โชคคูณแปดนะครับกินน้ำยานี้ไป secret ออกกระจายครับผมบอกเลยจริงขนาดไม่มีนะขนาดผมคูณสิบห้านะดูดิกดลงกดลี่มาบ่อยมากแล้วก็มีพืชนะครับที่อยู่ในกิจกรรมนะมีอยู่ประมาณเออกี่อันนะหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่อันนะมีอันนี้นะครับระดับ rare แล้วก็ระดับ epic แล้วก็ legendary อีกอันนึงก็คือ godly นะครับก็ถือว่าเป็นของฟรีนะครับแต่ระดับสุดท้ายนี่มันเป็น secret นะก็น่าจะนิดนึงนะครับไม่ไม่ได้ยากเกินหรอกแต่มันประมาณนึงแหละไม่ยากไปแล้วก็ไม่ง่ายไปนะครับอืมประมาณนี้ประมาณนี้โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม see you ครับผม